อัปเดต 1.3 มีอะไรบ้าง สรุปสั้นๆในคลิปวิดีโอนี้ มีอะไรบ้างไปดูกัน อัปเดตแรกตู้กาชาและตัวละคร โดยตู้กาชาครึ่งแรกจะมีตัวละครใหม่นั่นก็คือตั้นเหิงเจ้ายนจันทราผ่าทำลายล้างธาตุจินตภาพ แล้ว 4 ดาวในตู้จะเป็นยู่กง แอสตาและก็มาเซเว่นครับ ส่วนครึ่งหลังจะมีตัวละครใหม่ 2 ตัว ฟู่สวน ตัวละคร 5 ดาวธาตุควอนตัมผาดอนุรักษ์ และลิงก์ตัวละคร 4 ดาวธาตุควอนตัมผาดเฟื่องฟู แล้วตัวละคร 4 ดาวอีก 2 ตัวในตู้จะเป็นฮุกกับเพล่าครับผมสำหรับคนที่กำลังลังเลว่าจะเปิดตู้ครึ่งแรกหรือว่าตู้ครึ่งหลังดี ผมแนะนำสั้นๆอย่างนี้นะครับว่าสำหรับคนที่ต้องการ damage จินตภาพ โดยที่ใน ID เนี่ยไม่มีเวลแนะนำให้เปิดตู้แรกครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีหลวยชา ผมแนะนำให้เปิดตู้ครึ่งหลังครับ ในส่วนของตู้ครึ่งหลังเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีซิลเวอร์วูฟก็จะทำทีมโมโนควอนตัมขึ้นมาได้นะครับ อัปเดตต่อมาจะเป็นเรื่องของภารกิจบุกเบิกนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องมาใหม่ แล้วก็จะมีพื้นที่ใหม่นะครับ เป็นออรัมอัลลี่โดยนอกจากนั้นก็จะมีภารกิจเพื่อนร่วมทางด้วย โดยจะมีของตั้นเหิง เจ้ายนจันทรา ลิงส์ มาเซเว่น และก็ลูก้าครับ อัปเดตต่อมานะครับจะเป็นการอัปเดต Simulate Universe ที่จะมี part ใหม่เข้ามา และก็จะเป็นโหมดใหม่นะครับ โดยโหมดใหม่อันเนี้ยจะอิงระบบจาก Simulate Universe อันเก่า ซึ่งการเดินเปลี่ยนห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย และก็จะมีบอสตัวใหม่ด้วยนะครับ เป็นบอสด้วงที่ดูจากคลิปวิดีโอโปรโมทแล้วก็น่าจะน่ารำคาญพอตัวนะครับ และจะเพิ่มบอสประจำ map 2ตัวนะครับ เป็นของฟาร์มตั้นเหิงเจ้ายวนจันทรา และก็ของฟู่สวนนั่นเอง และจะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ โดยอีเวนต์นี้เนี่ยจะมี wallpaper เปลี่ยนหน้าเมนูใหม่เป็นรางวัลด้วยนะครับ โดยอีเวนต์นี้เนี่ยจะให้อารมณ์คล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ที่เราทำที่เบโรบอกเนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับโลจิสติกแทนนะครับ ต่อมาจะเป็น Special Task ที่เราจะได้เพชรด้วยนะครับคูณ 2 Simulate Universe Trace EXP Material Credit ต่างๆ นะครับ และอีกอัปเดตที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเพิ่มขีดจำกัดของพลังบุกเบิกจาก 180 เป็น 240 นอกจากนี้แล้วเนี่ย เมื่อพลังบุกเบิกฟื้นฟูจนถึงขีดจำกัดสูงสุดพลังงานที่เกินมา มันก็จะถูกนำไปเก็บสะสมที่พลังบุกเบิกสำรองนะครับ ต่อมาจะเป็นการเพิ่มฟังก์ชันสติกเกอร์นะครับ โดยเราจะสามารถส่งสติกเกอร์ผ่านแชทกับเพื่อนได้แล้วนะครับ และแน่นอนครับ ทุก patch ใหม่ก็จะมี login 7 วันแจก 10 roll นะครับผมสำหรับคลิปอัปเดตก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมตกหล่นตรงไหนไปก็ช่วยเสริมกันที่คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ